เรื่องไปเที่ยวทัศนศึกษาไปดูกันเลย นี่เด็กๆวันนี้เราต้องไปเที่ยวทัศนศึกษานะ ไหนเราจะมาเช็คชื่อเด็กชาย โดเรมอนมาครับ เด็กชาย เด็กชายส้ม มาครับ เด็กหญิงเบลมาค่ะ ปะครบแล้ว ชื่อครบหมดแล้วนะเด็กๆจ้ะ ไปเที่ยวกันเลย เย้ดีใจจังเลยวันนี้ได้ไปเที่ยวทัศนศึกษาแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ไปด้วยพรุ่งนี้เราไม่ไปนะเพราะว่าเป็นสีอื่น วันนี้ถึงเราไปเป็นสี เขียว ไปเด็กๆไปกันเถอะ ค่ะ ไป เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวใกล้ถึงแล้วเนี่ย ถ้าไม่อยากให้มาสวดมนต์ที่เถอะ ก็กลัวมากกว่าตกใจแล้วก็ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวแค่เสียงตกใจ ไปเด็กๆเราไปกันต่อเถอะ ถึงแล้ว เนี่ยคุณครู นี้ไปกันนะจ๊ะเด็กๆ เออไปไปไปกันต่อ ไปกันต่อที่ไหนล่ะลงมาคิดเงิน ผู้ใหญ่ฟรีเอ้ยผู้ใหญ่ห้าสิบ เด็กฟรี โอเค ให้ฟรีใช่ไหม เสียงอะไรนะ กอกแกกแกก ม้า เดี๋ยวคุณครูจะไปทำพิซซ่ากินเองนะ เด็กมาแล้ว ใครวิ่งตามครูไม่ทันบอกได้เดี๋ยวครูจะอุ้ม เดินสับสนกันจริงๆเลยนะอืม เออโดเรมอน ไป แถวผู้หญิงอยู่กับผู้หญิง ครูจะอยู่แถวผู้ชาย เดี๋ยวครูจะทำพิซซ่ากิน ชิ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  ไป นายเราไปเล่นหน่อยกันดีอ่ะ ไม่รู้สิอยู่อยู่เอลชิดเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มานี่มา ไปเล่นที่ไหนกันนี่ จับตุกทำไมอ่ะ จะจับมือนายต่างหาก มือเธอไม่มีเหรอ มาวิ่งตามฉันมาก็ได้ไม่ต้องจับหรอก เอ๊ะ เสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปิดเสียงหน่อยแล้วกันนะไม่อยากได้ยินเสียง ไปไปกันเถอะ โอเคพวกเราไปกันเถอะ ฉันเป็นผีเหรอเนี่ย ไม่มองไม่เห็นฉันเลย ฉันอยู่นี่เธอจะไปไหน ไป Let's go เดินจับมือแค่นี้ก็จบนะเธอนะ เฮ้ยฉันเป็นนายไม่ใช่เธอเธอนั่นเขาเรียกกันผู้หญิง ใช่ ไปเราขึ้นไปบ้านราชากันเถอะ มีราชาอยู่ไหมนะ จะกลับตอนไหนหรอ ไม่รู้อ่ะอ้าวทำไมวะมาเร็วจัง นายนี่น่า ว้าวสวยมากเลย ไปเรากระโดดลงไปกัน ครูบอกว่าห้ามทำให้มันรับบาดเจ็บได้ ตลอด เนี่ยเราไม่ตายนะ ครูกับเพื่อนไปทำพิซซ่าอยู่ตรงนั้น ส่วนเราเข้าไปดูกันเถอะ โอเค เราไปขี่ม้ากันเถอะ โอเค นี่ม้าที่แม่เรา ที่เรามี เดี๋ยวเราขึ้นยังไง เราขึ้นไม่ได้อะ แป๊บนึงนะนายขึ้นได้ไหมอะ จะพาขึ้น ฉันขึ้นได้ มา อ้าวขอเปิดเสียงหน่อย ไม่ได้ยินเสียง อ่ะ ฉัน ไม่ชอบเสียงม้า เดินอ่ะน่ารำคาญ เห็นแล้วนะว้าวช้าเออโทษนะ ช้างอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยยักษ์ยังใช่ไหม เจ้าม้าอยู่ตรงนี้ก่อน ฉันจะไป เล่นกับเพื่อนต่อแล้ว เสียงอะไรร้องเนี่ยอู้อู้อยู่ ปนายเข้าไปกันเถอะอือ ว้าว ช้างตัวใหญ่ๆระวังมันขี้ใส่นะ ไปเล่นน้ำช้างกันก่อนนะ ไอ้ทำไมเล่นไม่ได้เนี่ย ดูสิช้างตัวใหญ่ กว่า กว่าในคลิปอีกอะ เห็นแต่เขาพามาดูช้างแต่นี้ตัวใหญ่กว่าแต่นี้ตัวใหญ่กว่าอีก ปะ ไปดู แพนด้า ปะ ไปหาหมีแพนด้า ตัวใหญ่ๆดูสิทำไมแพนด้าไม่มีคอกล่ะ ไม่มีเหมือนเจ้าปลาโลมา มี อุ้ยแพนด้าตัวเตียนน่ารัก นี่ไงคอกของมัน ว้าว ตรงนี้ก็มีน้ำอุ้ยทำไมน้ำเยอะ เล่นน้ำกันเถอะเฮ้ยทำไมฉันตกน้ำเนี่ย ดูสิไปดูกันเถอะว่ามีอะไร ต่อ โอเค ฉันอยากไปดูปลาเต่าอะ ปลาเต่า ดูดิเต่าน่ารักมากเลยอะ เต่าเหมือนจริงมากเลยนะ ดูดิปลาโลมาโอ้ย ปลาโลมากำลังว่ายน้ำอยู่ น้ำออก ว้าวฉันขอ ขี่หลังหน่อย ทำไมเดินไม่ได้ล่ะ เขากั้นไว้เหรอ ใสมากเลยฮะ นี่ฉันขึ้นหางได้ มาเถอะเรามาขี่ห่วงยางกันต่อว้าวห่วงยางใหญ่มากเลยอะ ฉันขอเสริมก่อนโอเค ปลาโลมาตัวใหญ่มากเลยอะเธอ เอ้ยนาย ไปออกกันเถอะเอ้ยออกไม่ได้ ต้องมาติดอยู่ในนี้ครับอ๋อออกได้แล้ว ไป เราไปหาดูฟลามิงโก้ ดูฟลามิงโก้กันเถอะ คอกเดียวที่เรายังไม่ได้ดู กับตรงนั้น ไป ว่าฟลามิงโก้ตัวใหญ่มากอร่อยมันเนี่ยพิซซ่าทำเอง อร่อยอร่อยเหมือนกันมากเลยอะ ใช่สิอร่อยอร่อย ไปะเรากินเสร็จแล้วไปดูหาดูอะไรกันเถอะ ค่ะ ดูน้ำโคตรเยอะเลย ว่าเด็กๆเอ้ย ทำไมหนูจะเข้าไปอยู่เหรอ วิ่งตามครูมา ครูจะพาไปดูว่ามีอะไรอยู่ แต่เด็กๆรีบเล่นกันนะเดี๋ยวเราจะ พาทุกนักเรียนทุกคน ไปโรงเรียนแล้วไปส่งถึงบ้าน มาเดี๋ยวครูจะพาขี่ม้า หนูกลัวม้า ไม่ต้องกลัวเนี่ย ม้ามันวิ่งเร็วอ่ะหนูกลัว ไม่ต้องกลัว เนี่ย มันเป็นแค่หมาเฉยๆมันไม่ได้มันไม่ใช่อะไร จักออกครูจะพา หนูกลัวเสียวลงบันได ไม่เป็นไร ครูจะจอดมันไว้ เอาเด็กชาย เออโดเรมอนออกเธอออกมาได้ไงอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สิเด็กชายเลยนะก็ไม่รู้กัน หญิงเบลล่ะเอาเข้าไปตรงนั้นทำไม เดี๋ยวจะได้เรียกมันชื่อ ไปเรา ไปดูคอกที่เรายังไม่ได้ดูคอกหมีแพนด้า ปาโลมา เสียดายที่ คุณครู ครูส้มไม่มา ส้มเหรอเด็กชายคนนั้นชมส้ม เสียดายนะที่คุณครูส้มไม่มา ถ้ามาเนี่ยจะได้อยู่กลุ่มด้วยกัน รถก็น่าจะพอมั้ง น่าจะพอเลยเพราะต้องปีนหลังคาต่อ ไปเราไปดูข้อที่เรายังไม่ได้ดูกัน ไง คอกฟลามิงโก้ กับคอกช้าง เด็กๆระวังมันจิกนะ ระวังมันกัดด้วย ดูระวังช้างขี้ใส่ไปนะ ช้างเนี่ยมันจะขี้ใส่น้ำ ไม่ขี้ใส่หนูหรอก อันนี้ต้องเล่นระวังระวัง โอ้ย อ๋อ นี่ไม่อันตรายนะแต่ก็ต้องเล่นระวังระวังอยู่ เอ เอส เอ็ม อาร์ ประเด็กไม่ต้องกลัว นี่เล่นได้แต่ต้องเล่นทีละคนเพราะมันยาก หนูเราตรงเดี๋ยวครูจะเล่น โอ้ครูเกือบต้องกลับ เบื่อ ช่วยครูด้วย เออ ปะ ไม่เล่นแล้วมันเวียนหัว เหลือห้องไหนที่ยังไม่ได้ดูบ้าง หมดแล้ว ปะเราจะกลับกันแล้วนะเนี่ย คอกมาเรายังไม่ได้ดู มีดอกกุหลาบดอกไม้ ดูดิมีแต่ต้นทานตะวันขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็มเก้าอี้ คอกอะไรเนี่ย คอกแมวหรือไง ปะกลับกันเถอะเด็กๆทุกคน ยังไม่อยากกลับเลยอยากดูต่อ ไป ยังไม่ได้ดูตรงนั้นไปดูแล้วค่อยกลับนะ มันจะมืดแล้วเนี่ย ท้องฟ้าสีดำนิดหน่อยและ จะกลับกันแล้วนะเด็กๆ ขอแล้ว คนที่เขาเคยไปแล้ว ให้เขา ไปทำอาหารกิน เองก่อนนะ ครูจะไปดู เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราก็จะไปกินไอติม ไป ตรงนี้มันเป็นบ้านราชานะหนู โอ้สวยจังสวนสัตว์นี้คุณครู ทำเองเอ้ย ไป เป็นจองเป็นเจ้าของแล้วเหรอ ใช่ เสียดายนะ ถ้าแม่หนูจองก่อนหนูอาจ จะได้เล่นก็ได้จะได้เล่นตลอดก็ได้นะ ครูมีเดี๋ยวครูจะทำสวนสัตว์ให้ เย่ ป่ะเราไปกินไอติมกันก่อน ไอ ดับเบิล สองคนตัวแสบ ทำไมน้ำออกมาเยอะขนาด ป่ะเราไปหานั่งทำอะไรกิน ครูจะเอาไอศครีมมาแจกเรามากินกันหน่อย เด็กทำไมไม่กินล่ะจ๊ะ มันแปลกตรงไหนอ่ะ กินอยู่กินอยู่เดี๋ยวหนูลุกขึ้นนั่งกิน เออ เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยต้องเอาใบอีกทีใช่ไหมเนี่ย ทำไมต้อง ชอบเอาใบด้วยเนี่ย เป็นอะไรกัน โอ้ย เอาใหม่เถอะ มองผมทำไมอะครู มองทำไม เรามากินกันต่อ เด็กๆต้องกลับแล้วนะเนี่ยมันเย็นกันแล้ว ค่ะ เดี๋ยวมันจะมืดก่อน พรุ่งนี้ครูจะพาเดี๋ยววันหยุดครูจะไปรับที่บ้าน ครูจะพามาเล่นอีก ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าครูจะไปเติมสัตว์เพิ่ม ไปเด็กๆไปกันเถอะ ไป โอ้ยรถก็จะพัง ไป โอ้ยรถจะพังแล้วเนี่ยโอ้ย ควันขึ้นซะแล้วเนี่ย ไปอย่ามาย่อท้อไม่ก็ให้มันไหม้ไปโลด เดินกลับนี่แหละ วิ่งมานะรถพังแล้วเนี่ย ไป ไม่ทำหน้าเบื้องใส่คนทำไม เด็กโตคนนั้น มายืมรถผอครูจะเอารถใหม่สมัครเข้ามา ไป ครูจะพาไปกลับบ้าน ครูจะพาไปส่ง ทีละ มา ทัศนศึกษานี่ สนุกมากๆ ไปโลกโชคดีนะ นักเกอร์โชคดีนะจ๊ะ ครับ ไปบอกกับคุณแม่ไปขายของช่วยแม่นะจ๊ะลูกขายของช่วยแม่นะลูก ค่ะ ครู ทำงานช่วยคุณแม่ให้ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเผื่อมีโจรมา ครับ พูดให้มันดีๆนะสิ ครับ คุณครู อย่าลืมเฝ้าบ้านด้วยนะคะ จ้า ไปดีกว่า โอ๊ย บ้านฉันก็อยู่ไกลเหลือเกิน เอาไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทางผิดทาง โอ้โอ้อู้อะ ขอโทษนะขอโทษครูไม่เห็น ทำไมหนูไม่เลี้ยวมาทางนี้ กลับบ้านเรากลับบ้านเรา แปะแปะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะ บ๊ายบายนะทุกคน เข้าบ้านดีกว่า คิดถึงคุณครูจัง แม่ผมเข้าบ้านไปหาพ่อก่อนนะ พ่อ สวัสดีลูกเที่ยวสนุกไหมวันนี้ สนุกเลยทำไมจะไม่สนุก sorry sorry ฉันก็ต้องเข้าบ้าน คุณครูนี่มันเดินเหนื่อยจริงเลย ตึกเป็นล้านชั้นนุ่น ต้องขึ้นลิฟต์ไปอีก โถ บ๊ายบายค่ะ